เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย จากการยิงรถกระบะตกลงน้ำที่เชียงใหม่ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ทางตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ และชุดสืบสวน ภูธรภาค ห้า นำกำลังเข้าปิดล้อมหอพัก ในพื้นที่ หมู่ หก ตำบลชัยสถาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อจับกุมผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนยิงรถกระบะที่ตกลงน้ำ ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย และบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาในหมู่ แปด ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ตามการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาชื่อนายรุ่งโรจน์อายุ สี่สิบสอง ปีได้ทำการยิงตู้สัญญาณไฟจราจร และยิงใส่รถของชาวบ้านบนถนน ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้เสียชีวิตและบาดเจ็บผู้โดยสารบนรถที่ถูกยิงจากนั้นนายรุ่งโรจน์ได้ลงจากรถยนต์และยิงซ้ำโดยเป้าหมายเป็นรถที่ใช้ส่งมอบของในสังคมส่วนหนึ่งของกระสุนถูกพบอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ ในขณะนี้นายรุ่งโรจน์กำลังอยู่ในขบวนการสอบสวน และตั้งคำถามให้กับพยานเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อดำเนินการต่อไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังทำการรวบรวมข้อมูล และพิจารณาเกี่ยวกับความผิดที่เกิดขึ้น เพื่อให้มีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเหมาะสม และเต็มที่